ครับก็ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคูปตาแมน Channel นะครับ วันนี้พอดีได้มีโอกาส <coughs> มาทำคลิป วิดีโอนะฮะ ว่านานๆทีผมจะได้ลงให้ดูทีนึงวันนี้จะมา สาธิตการใช้ draft control นะครับของ MU49 นะครับพอดีมันไม่มีคนถ่ายวิดีโอให้นะเดี๋ยวผมต้องถ่ายเองนะครับว่า ดินเหนียวนะครับมันเป็นดินเหนียวแบบเนี้ย ผมจะตั้ง draft ไว้ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ให้ดู ผ่านตัวนี้นะครับ โครงเดิมนะครับ24นะครับเป็นโครงใบ24นะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนมาใช้ใบ26นะครับ ใบ26นิ้ว นะครับหนา6มิลนะครับ คือ เขาจะไถได้เฉพาะดินที่มันเปียกๆนะฮะแต่ดินแข็งมันจะไถไม่เข้านะครับ เข้าอยู่แต่ว่าเข้าแบบ ไม่เต็มที่นะครับมันจะสู้ใบเดิมของมันไม่ได้การไถดินแข็งนี่ต้องใช้ใบเดิมนะครับ นี่เป็นดินเปียกผมก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมจะตั้งยังไง ในการไถนะครับ เดี๋ยวเสียงดังนิดนึงนะครับพอรถดับเครื่องไม่ได้มันร้อนนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ ตอนนี้นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่15นะครับระหว่าง15 16ก็ได้หรือ14 15ก็ได้นะ ผมจะกดตัวนี้ลงสุดเลย นะครับ ผมไถโล3ตั้งเขาไถไปเลย นะครับ เขาจะ ไปของเขาเองนะครับ คือเขาจะเลี้ยงหางของเขาเอง ไปโดยอัตโนมัตินะฮะ เวลาเขาเจอตรงเจอตออะไรเขาจะยกขึ้นของเขาเอง ประมาณนี้นะครับ นี่ผมไถที่โล4นะครับ เกียร์ L3 นะฮะ ผมจะได้ตามเขาทันหน่อย เนี่ยนะมันจะไปเป็นประมาณนี้นะฮะ เราตั้งดับ ไอตัวนั้นไว้ที่15ก็ได้แล้ว ตัวยกหางนี่เรากดลงสุดเลย ของก็ ไปของเขาเองแบบเนี้ยนะครับ ทีนี้เสียดายว่ามีคนอยู่หัวไร่นะครับถ้ามีคนอยู่หัวไร่ท้ายไร่เนี่ยสบายเลยนะครับ แล้วเขาจะเจอดินเหนืดๆเขาจะยกหางเขาเองนะครับ เหมือนคล้ายๆมันจะเป็นตัวสั่นๆ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆในการ อธิบายนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม